อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ของการออกกำลังกายที่อยู่ประจำ ห้องนอนนะครับของส่วนตัวนะครับก็ ทำขึ้นมาเองนะ ประกอบด้วย ไอ้ ท่อ PVC นะฮะ 4ตัวนี้นะ สำหรับใช้แบกยิงปืนนะครับ ตัวหนึ่งน้ำหนักก็ประมาณ20กว่ากิโลนะครับสำหรับตัวใหญ่ ตัวเล็กประมาณ18กิโลนะครับ เพราะนั้นตัวใหญ่2ตัวรวมแล้วก็50กว่ากิโลครับ รวมทั้ง เวทเรียกว่าไอ้ที่ยกน้ำหนักที่จะมาคล้องข้อมืออีกนะครับ ก็ ประมาณ70กิโลได้ในการ แบกยิงปืนนะครับสำหรับตัวนั้น สำหรับนี่ อันนี้ก็ สำหรับยกน้ำหนักนะครับ หัวไหล่หน้าอกนะครับ ก็เรียกว่า บาร์เบลนะครับหรือว่าน้ำหนักยก ลักษณะของการนอนยกนะฮะ รวมแล้วประมาณ ข้างละ15 30รวมคานเหล็กแล้วก็ประมาณ42กิโลได้ครับ ในการออกกำลังกาย สำหรับพอดีกับตัวเองนะฮะที่เบียดหนักเข้าไป ถ้าแขนแข็งแรงกว่านี้ก็เสริม ลูกเหล็กเข้าไปได้อีกครับด้านข้างอันนี้ยังไม่ได้เสริมมา อยู่ห้องนอน ส่วนไอ้ตัวม้านี่ ก็เป็นตัวสำหรับนอนออกกำลังกายได้หลายท่าอยู่นะครับนะ นอนเล่นยก อันนี้ก็เป็นเวท ลูกเหล็กนะครับ10กิโลนะครับ สองข้างก็20กิโลสำหรับเล่น หน้าอกเล่นกล้ามแขนเล่นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมี ลูกบอลนะครับ ลูกบอลตัวนี้เป็นลูกบอลที่ ไม่ใช่ลูกบอลที่เบาๆนะครับหนักนะครับตัวนี้มีน้ำหนักหลายกิโลอยู่ครับ น่าจะมี5กิโลได้ นะครับสำหรับก็เอามาเล่น ในการออกกำลังกายได้ครับอยู่ข้างล่างนี่ แล้วก็ นี่ก็เป็นเชือก สำหรับ ออกกำลังกายเช่นเดียวกันครับระบบหายใจดีมากเชือกนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เวทที่มีน้ำหนักเบาลงมาหน่อยนะครับเล่นในท่ายืนนะครับ ก็เล่นกล้ามแขนส่วนหน้าส่วนหลังหัวไหล่ ตามท่าที่เรายกนะครับอันนี้นะก็จะเป็น เวทลูกเล็กนะครับที่เล่นในท่าที่มัน ก็เล่นยากขึ้นก็ต้องใช้น้ำหนักลดลงนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนี้ที่เห็นอยู่นี่ เนี่ย นะครับ ตัวหนึ่งก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลนะครับ2ตัวนะคู่กันก็ 12 กิโลนะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับซิทอัพแล้วก็ยกลูกเหล็กนี้ด้วย ฝึกกำลังแขนไว้สำหรับยิงปืน ในท่าที่ ใช้เวทน้ำหนักนะครับ นี่ก็เป็นเชือกคู่นะเชือกคู่ นี่ที่บอกว่าใช้สะบัดนะใช้สะบัดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เล่นประมาณ100นะครับใช้ระบบหายใจนะ เป็นเชือกคู่นะครับ ยาวประมาณน่าจะ12 เมตรนะครับ พับครึ่งก็6 เมตร ส่วนตัวนี้ก็เป็น ต้องเรียกว่าม้าสำหรับ นอนเฉียงนะครับ ม้านอนเฉียงใช้สำหรับในการซิทอัพนะครับในท่าหนักนะครับ ท่าหนักถ้ายกลูกเหล็ก กอดลูกเหล็กด้วยมันก็เพิ่มเวทมันก็หนักขึ้นนะครับถ้าไม่ยกก็เบาขึ้นก็ใช้กับท่านอนซิทอัพออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นในห้องนอน สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ รูปร่างตัวเองแบบผมนี่ก็ ต้องหาอุปกรณ์อย่างนี้ไว้ในห้องนะครับ เราจะไปเล่นที่ฟิตเนสส่วนรวม ของศูนย์กีฬาก็ได้ อันนั้นเราไม่ได้ไปเล่นบ่อยนะครับก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งละครั้งหนึ่งสองครั้งนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถเล่นได้ทุกวันถ้าเราอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เที่ยงคืนก็เล่นได้นะครับ หลังจากวิ่งมาแล้วหรือว่าก่อนวิ่ง อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าห้องนอนของผมนะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปด้วย ลังเหล็กอุปกรณ์ยิงปืนเท่านั้นนะครับที่อยู่ในลังเหล็กนั้นหลายอย่างแล้วก็ อุปกรณ์ปีนหน้าผาด้วยนะครับ อันนี้ก็รีวิวห้องนอนตัวเองนะครับห้องนี้ที่จริงก็มีแอร์นะแต่ว่า บางครั้งเราไม่ใช้นะครับเราใช้พัดลมสำหรับ เป่าเสื้อผ้าด้วยที่เราซักนะครับ เพื่อให้มันแห้งนั่นเองครับถ้าเราเปิดแอร์บางทีมันไม่แห้งง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ เก็บเสื้อผ้าสำหรับใส่ทุกวันแล้วก็ ตากเสื้อที่แห้งด้วยนะครับกางเกงที่แห้งรองเท้ารวมทั้งรองเท้าด้วยนะครับ ประมาณแบบนี้นะประมาณแบบนี้ หลังอุปกรณ์ เวลาใส่รถยนต์ไปที่ไหนนะครับมันก็มีตู้เย็นเล็กๆสำหรับกินน้ำเย็นเวลาไป วิ่งมาเหนื่อยๆนะครับ ทานนมนะ อันนี้ก็เป็นที่นอนสำหรับนักรบ คนโสด <laughs> อยู่คนเดียว <laughs> ขาดไม่ได้คือรองเท้าคอมแบทนี่ครับไปไหนก็ต้องมีนะครับเพราะว่าผมเป็นคนปกติใส่คอมแบทนะครับ แต่มาอยู่ที่นี่ต้องใส่ผ้าใบเพราะว่า มันเป็นกฎของสนามยิงปืนด้วยบางที ใส่คอมแบทเขาไม่ให้เข้าสนามนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬา นี่นะครับห้องนอนก็มีเท่านี้มีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งโน้ตบุ๊ก นั่นก็เครื่อง หม้อหุงข้าวหนึ่งหม้อนะครับ อุ่นกินแล้วก็หม้อกระทะไฟฟ้า1อัน แล้วก็ถังเก็บถ้วยชามกะละมังนะครับ เครื่องทำกินก็อยู่นี่ครบ เขียงครบมีดครบตะหลิวครบ จบกระบวนการครับห้องนอนคนโสด ครูพรามพรมจำปาครับ